รู้หรือไม่ตัวละครจากอนิเมะเรื่อง Yuru Camp ได้ไปโผล่ในอนิเมะแนว Slice of Life อีกเรื่องที่มีธีมเป็นอนิเมะถ่ายรูปอย่างเรื่อง Mono ด้วยนะ หลังเขาบอกเล่าจะมาเล่าให้ฟังกันครับ โดยอนิเมะตอนที่ 3 ของ Mono เนี่ยได้มีตัวละครอย่างริน นาเดชิโกะ อาโออิ แล้วก็จิอากิจากเรื่อง Yuru Camp ได้ไปเดินผ่านกล้องในตอนที่พวกนางเอกจากเรื่อง Mono เดินทางไปตามสถานที่ต่างๆในจังหวัดยามานาชิที่เป็นสถานที่ที่ให้พวกรินแล้วก็นาเดชิโกะเนี่ยได้ออกเดินทางตั้งแคมป์ไปยังจุดต่างๆ แบบเขาโคตรตั้งใจอยากให้เราเห็นเลย และที่พวกนางเอกจากเรื่อง Mono ต้องไปจังหวัดยามานาชิก็เพราะว่าจะไปตามรอยมังงะที่อยู่ในเรื่องของตัวเองที่มีชื่อว่าแคมปิ้งยามานาชิซึ่งแน่นอนว่าไอ้ชื่อนี้เนี่ยมันคือการกล่าวถึง Yuru Camp ในอีกชื่อหนึ่งนะครับก็เป็นการการันตีแล้วว่าพวกนาเดชิโกะเนี่ยมีตัวตนอยู่จริงๆในเรื่อง Mono และยังมีมังงะของ Yuru Camp ในชื่ออื่นอย่างแคมปิ้งยามานาชิซึ่งถือว่าเป็น Easter egg ที่ใส่เข้ามาให้แฟนๆชาว Yuru Camp ได้หายคิดถึงเหล่าตัวละครที่เรารักกันซึ่งถ้าถามว่าทำไม2เรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกันได้ก็เพราะว่า อาจารย์คนแต่งนั้นคนเดียวครับ อาจารย์แกเนี่ยยังเคยทวิตไปด้วยว่าทั้ง2เรื่องนั้นเชื่อมโยงกันอย่างหลวมๆอนิเมะเรื่อง Mono มีให้ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์แล้วครับใน Crunchyroll อย่าลืมไปดูเรื่องนี้เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการออกเดินทางสร้างสรรค์ภาพถ่ายที่สวยงามกันนะครับ